ครับก็กลับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กเราเหมือนเดิม นี่ก็เป็นเวลาตีสี่เพิ่งดูเกมแดงเดือดจบไป วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครใหม่ที่เข้ามาอีกเหมือนเคยครับผม แล้วก็จะแจกโค้ดแล้วกัน ก็หลายคนอาจจะรู้แล้ว เออหลายคนอาจจะไม่รู้ ก็ก่อนอื่นเข้ามาก็ขออวดนี่ก่อนเลย นี่เปิดได้ตัวนี่แหละจางซุนหวยก็มัน ก็มีตัวเดียวครับนั่นแหละเพิ่งเปิดได้จากนี่แหละหอคำน้ำฟ้านี่ ก็แนะนำเหมือนเดิมครับผมมือใหม่ก็แนะนำให้มาเปิดตรงนี้เหมือนเดิม ตรงเมื่อกี้นี่แหละหอคำน้ำฟ้านี่ แล้วก็เดี๋ยวแจกโค้ดแล้วก็จะไป แล้วก็จะไปนี่กันเลย แจกโค้ดแล้วก็จะไปแนะนำตัวละครกันโอเคครับ พอเราเข้ามาในนี้มันก็จะมี อ่า เลื่อนมาทางซ้ายนี่ก็จะมีหน้าตาเนี่ย นี่เป็นเหมือนพระ แล้วก็จะเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์โยงเชื่อมกันเนี่ย ร่วมต้านแยกขจัด กิจกรรมใหม่อะไรเขาก็ไม่รู้ เนี่ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วก็เชื่อมไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง อันนี้ของผมรหัสสำรองอยู่เซิร์ฟเวอร์สิบ มันเชื่อมไปเซิร์ฟเวอร์สิบหก เราก็เข้าไปมันก็จะเขียนว่าท้าไปท้าทายนี่ แล้วก็ไปกดออกศึก ก็อันนี้ก็ดูดีๆนะครับ เราโจมตีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัน ก็จะมีนี่ที่เปิดแล้วก็ยังไม่เปิด แล้วก็กดเข้าไปที่ เปิดนี้กัน แล้วก็มาดูพลังว่าพลังไหนที่เราพอสู้ได้ แล้วก็มาดูทีมเขา โอ้เราจะเอาชัวร์ก็ได้ครับผมเนี่ย เราก็กด อ๋อ นี่แหละ เรากดต่อสู้ไป เราก็เดี๋ยวรอสักพักครับผม ในส่วนของเราก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดของเราก่อนเลย โอ้ กดเข้าผิดเลย ในส่วนของโค้ดครั้งนี้ก็ เอาอ่า มันจะเป็น A แล้วก็สี่ สี่ตัว แล้วก็เป็น A ครับผม แบบนี้ โอเค นี่ แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่แหละ สต็อป แล้วก็ใส่เอา ในระหว่างที่รอมันต่อสู้แล้วก็ มาหาซื้อของในร้านค้าพวกนี้รอแล้วกัน นี่ซื้อไว้ให้หมด ผมคิดว่าจะมาเคลียร์ไอ้นี่คลิปต่อไปจะมาเคลียร์พวกคลังเนี่ย เคลียร์ตัวละครที่เรามีพวกนี้ เคลียร์คลังให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเปิด จะเปิดในส่วนของนี่ยี่สิบกว่าใบเนี่ย ถ้าเปิดได้ลิโป้ผมก็จะแลกลิโป้อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสองตัวก็จะมาขึ้นสิบสองดาวพอดี แต่ถ้าเปิดไม่ได้ลิโป้สักทีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะเอาตัวอะไรมา โอเค นี่ต่อสู้เสร็จแล้ว นี่มันก็จะมีคะแนนบอกครับว่าคะแนนส่วนตัวเราเท่าไหร่ ตอนนี้ของผมก็มีหนึ่งร้อยหนึ่งคะแนน แล้วก็จะเข้ามามันจะมีในส่วนของนี้ครับ ร้านค้ามันตรงนี้ นี่ เกียงอุยครับ ตัวละครใหม่ของเรา แลกได้จริงครับผม ตอนนี้มี เอ่อ ก็แลกปกติครับ สามร้อยก็แลกได้หนึ่งตัว ชิ้นส่วนนั้น แล้วก็สองร้อยแลกได้ ตาคำสั่งเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็พันห้าแลกได้เกียงอุยหนึ่งตัวครับผม สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงฟังหน่อยแล้วกัน อืม เข้ามาตรงภาพประกอบแล้วก็จะอยู่ในส่วนของจกก๊กครับผม
ปณิธานสืบทอดอาณาจักรเล่าปี กอบกู้ฝันจิวโจว
นี่ เป็นในส่วนของเกียงอุยครับผมนี่ ดูทรงๆแล้วน่าจะ ตัวมันคล้ายๆกับจูล่งครับผม ใช่ มันคล้ายๆกันเลยแหละ
เสียงปืนดังฟ้าฟาด
อืม
สะเทือนไปถึงตับ
แค่ในรูปนี่จูล่งมันอวบๆกว่านิดหน่อย ก็นี่ครับตัวใหม่แล้วก็นั่นแหละวิธีหา ก็ต่อสู้ไปแล้วก็เก็บ อ่า ตัวเหรียญเนี่ยให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ มาแลกเอา อืม ในส่วนของหอคำนับฟ้าตรงนี้ที่ได้พูดไป ก็เดี๋ยวก็น่าจะเอาเข้ามาอีกเหมือนเคยครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีหา อ่า หัวโถนี่นี่ นี่ของผมอีกสามอันมันก็จะการันตีรางวัลใหญ่แหละ แต่ผมจะไม่เอา อ่า กุยแกนี่แล้วกัน จะรีหาหัวโถแล้วกัน เทพก็ไม่เอานะ แล้วก็จะ ตอนนี้มี สองพันสองร้อย ตำลึง ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่ โอเค กวนอูก็ไม่เอา ตามจริงไอ้พวกนี้น่าเล่นนะครับ ตัวไหนที่มันมีตัวข้างบน แล้วก็ข้างๆด้วยเนี่ย ตอนนี้ไปหลายร้อย เนี่ยนะ พวกที่มีสองตัวแบบนี้เนี่ยมันน่าเล่น อย่างน้อยเราไม่ได้รางวัลใหญ่เราก็เอารางวัลข้างๆก็ดี อันนี้ผมเหลืออีกสองครั้งการันตีนะครับผม ผมจะรีหาหัวโถแล้วกัน จะได้การันตีจะได้เอาไปทำ แต่ก็โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยากหน่อยครับ ไม่รู้ว่า สองพัน ตำลึงนี่จะเสียเปล่าหรือเปล่า โอเคนี่มาแล้ว หมดไปก็เยอะอยู่ โอเค นี่แล้วก็นี่ครั้งสุดท้ายได้แน่นอนครับผม หัวโถ นี่มาแล้ว หนึ่งพัน ครั้งครับ การันตีเช่นเคย การันตีในที่นี้ก็ต่อเมื่อเรายังไม่เคยได้รางวัลใหญ่ครับผม ถ้าเราเคยได้แล้วก็เราจะไม่ได้อีกครับ โอเค ก็ในส่วนของวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ ก็รอติดตามชมแล้วกันครับผม ก็กด ซับสไครบ์ ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็วันนี้ก็ลาไว้แค่นี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ